สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพครับ วันนี้พบกับผมเต่านินจา จาก เอส เอส เค ที วี นะครับ <coughs> มีเรื่องราวข่าวด่วนนะ ที่เราได้รับแจ้งนะฮะเข้ามาว่า ได้เกิดเหตุมีการบุกรุกป่า ในพื้นที่เขานางหง ตรงจุดศาลาชมวิวนะเขานางหงใกล้กับหน่วยรักษาป่าเขานางหงจังหวัดพังงา ซึ่งได้มีชาวบ้านออกมาโวยเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างมาก ที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ในขณะนี้นะครับ เราไปติดตามดูรายละเอียดกันว่า เป็นอย่างไร สำหรับเรื่องนี้นะฮะ จากการที่มีการโจษจันกันอย่างหนักและก็เป็นพื้นที่ที่ กระทำอย่างท้าทายนะครับ ต่อมาได้มีทางเจ้าหน้าที่อุทยานเข้าไปตรวจสอบให้แล้ว แจ้งว่าพื้นที่ที่ถูกบุกรุกดังกล่าวนั้น ไม่ติดเขตอุทยาน <coughs> เพราะมีระยะห่างจากพื้นที่อุทยานประมาณสิบกิโลเมตร <coughs> แต่อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ เมื่อเข้าทำการตรวจสอบพื้นที่ได้ไปพบรถแบ็คโฮของเจ้าหน้าที่ป่าไม้เองนะครับ ที่เข้าไปบุกรุกขุดถนนนะครับเพราะต้องการตัดถนน โดยอ้างว่าจะเข้าไปบรรทุกไม้ยางพารา ทั้งๆที่ต้นยางพาราก็ยังอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติแต่ยังไม่มีการตัดไม้ แต่อย่างใดนะครับ เรื่องนี้ทราบต่อมาว่าการตัดถนนเพื่อที่จะเข้าไปตัดยางพารานั้นเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้บุกรุกเสียเอง แต่มีข้อควรสังเกตว่า ไม่น่าจะใช้เป็นถนนเส้นทางบรรทุกบรรทุกไม้ยางตามที่อ้าง เพราะลักษณะทางที่ตัดดีเกินความจำเป็น ซึ่งเรื่องนี้ ทางกรมป่าไม้ทราบแล้วแต่ยังไม่มีการ แจ้งความดำเนินคดีแต่อย่างใด ดังนั้นชาวบ้านจึงสงสัยว่าการทำงานของกรมป่าไม้ละหลวมหรือไม่ ทำไมไม่เร่งดำเนินการตรวจสอบและจัดการเรื่องนี้ให้รวดเร็วเด็ดขาด กระทั่งวันนี้เรื่องก็ยังเงียบ นี่คืออีกพื้นที่หนึ่งที่เกิดปัญหาขึ้นกับป่าไม้ในแผ่นดินนี้ ที่ป่าไม้ชอบจับยึด ที่ข่มขู่ชาวบ้าน ที่ทำกิน ไม่กี่ไร่ แต่ท้ายที่สุดป่าก็เสียหายและพินาศนั้นมาจากประชาชนตาดำๆไม่ แต่มันมาจากกลุ่มนายทุน ที่มีเจ้าหน้าที่รัฐให้การสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง และมาจากเจ้าหน้าที่ที่มีหน้าที่รักษาป่านั่นเอง ตรงนี้ก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งนะที่เห็นได้อย่างชัดเจนว่า มีเจ้าหน้าที่ป่าไม้บุกรุกเสียเองแต่ กลับยังไม่มีการแจ้งความดำเนินคดีแต่อย่างใด แต่จะอย่างไรก็ตามนะ เราทีมงาน เอส เอส เค ที วี โดยผมเต่านินจาจะติดตามเรื่องนี้ต่อไปครับ